นี่ไข่เขาจะเริ่มขึ้นลงมาตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับ
โอ้ยพี่เอกพี่
นี่ครับนี่ฮะ
มีมีเยอะไหมจุ่มนี่หมู่นี่มีเยอะปะครับ
นี่ครับ อันนี้หนึ่งสองครับสามครับสี่ห้านะครับ
ครับ
อันนี้หกครับ อันนี้นี่ครับนี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับเจ็ดครับนี่นะครับอ่าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ
โอ้ปูจูปิจีเลยโอ้ เจ็ด
ยังไม่หมดฮะนี่ทางนี้อีกครับ
ครับ
สิบเอ็ด นี่ครับใต้นี้ครับ
โอ้อยู่ในหันที่แตกปุ๊บโอ
สิบสองสิบสามครับเห็นไหมฮะ
้
เยอะครับ
โอ
แล้วเขาจะแตกฟอร์มไปเรื่อยๆลามขึ้นไปถึงข้างบน
้ ครับโอ้นู่นน่ะนู่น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 โอ้ย
ใช่ครับ ข้างบนก็ใช่ครับนี่รอยเขาแตกใช่ครับ
โอ้ยเรา
แต่ว่าเราต้องต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะตอนนี้ใช่
ต้องระวังผมไม่เข้าไปนะพี่เอกนะ
ใช่ใช่ครับ นี่ครับ
โอ้โห
นี่ฮะ นี่นะครับนี่
ออกติดติดกันเลยเหรอพี่เอก
อ่านี่ครับนี่ครับ
อือหือ
นี่ครับกำลังขึ้นครับ
โอ้ชัดเจนมาก
กำลังขึ้นชัดเจนนะครับ
ชัดชัดชัด
แล้วก็ลามขึ้นไปถึงข้างบน
ข้างใน โอ้โหน่าจุ่มจุ่มนี่น่าจะ
เนี่ยครับ
สามสิบได้มั้งหนุนหนุนเยอะขึ้นไปอีกเยอะขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ครับประมาณสามสิบครับนู่นข้างบนใช่ทั้งหมดเลย
โอ้ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ ครับวันนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาชมนะครับการออกของเห็ดระโงกในต้นสวนยางนาน้อยนะครับพี่น้องครับ สวนยางนาต้นเล็กแต่ว่าเห็ดที่ออกไม่ธรรมดาออกทั่วทั้งแปลงนะครับมือนี้กำลังเป็นไข่นะครับมืออื่นกับสีจูมงามนะครับพี่น้องครับออกหลายอีดีนะครับงวดนี้ครับ เฮามาอยู่ที่บ้านสวนออนซ่อนนะครับก่อนอื่นสวัสดีอ้ายไส้เพิ่นซะก่อนครับสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ สวัสดีครับ ผมเอกชัยการุณกรนะครับ จากบ้านสวนออนซอนชาแนลนะครับ อยู่ที่บ้านหัวนาคำตำบลนาบอนอำเภอคำม่วงจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับอ้ายครับต้นยางนาน้อยๆนี่มันจักปีครับอ้าย
อ๋อต้นตัวนี้เราปลูกปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันอายุ เจ็ด ปีนะครับ
โอ้
เจ็ด ปีแต่ปัจจัยที่ทำให้เขาเขาโตช้า เพราะว่าหนึ่งนะครับอ่าเราปลูกแบบธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่มีระบบน้ำเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ
ครับ
อ่ามันจะเป็นอย่างนี้ครับ
อ๋อ
แล้วก็อ่าต้นไม้แต่ละต้นความเจริญเติบโตเขาไม่เท่ากันนะครับ
ครับ
มันมีทั้งต้นเล็กต้นใหญ่เราปล่อยให้เป็นธรรมชาติ
อ๋อ
มากที่สุดนะครับ
มากที่สุดระยะเท่าไหร่ครับอ้ายครับแปลงนี้
ใช่ ตอนนี้ระยะที่ปลูกจะเป็นระยะสี่คูณสองเมตร ระยะห่างระหว่างร่องนี่คือสี่เมตร ระหว่างต้นคือสองนะครับ
ครับ อ๋อ
แต่ที่เห็นว่างๆนี่คือเขาตายลงไปเราก็ปล่อยเราปล่อยเลยครับให้ให้เขาเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ
เขาก็มี อืม
หลายๆท่านก็จะบอกว่า เอ๊ะ เห็ดระโงกเหมาะสมกับดินแบบไหนล่ะ
ครับ
นะครับ อันแปลงตรงนู้นจะเป็นแปลงดินร่วนปนทรายนะครับแต่แปลงตรงนี้มันจะเป็นลักษณะคล้ายๆ
ครับ
แบบหินแห่นะครับนี่
หินแห่
นี่ครับนี่ฮะ
หินลูกรัง
ใช่หินลูกรังนะครับนี่ใช่ไหม
อ๋อนี่มีมีดินมีหินลูกรังเห็นชัดเจน
ใช่ใช่มีหินลูกรัง นะครับ แล้วก็จะเป็นดินเหนียวปนด้วย มันจะไม่ใช่ร่วนปนทรายทั้งหมด
ปนด้วย อ๋อ
นะครับ สภาพแบบนี้ก็ออกนะครับ
ครับ
อ่า
ออกจริงบ่ครับไอ้
ครับอ่ามาดูกันเลยครับ ตอนนี้ไข่เขากำลังโผล่ขึ้นมาเยอะแยะเลยครับพ่อแม่พี่น้องมาชมกันเลยครับตรงนี้ฮะ
<laughs> ครับ อ๋อ
นี่ไข่เขาจะเริ่มขึ้นลงมาตั้งแต่ตรงนี้ไปเลยนะครับ
โอ้ยพี่เอกพี่
นี่ครับนี่ฮะ
มีมีเยอะไหมจุ่มนี่หมู่นี่มีเยอะปะครับ
นี่ครับ อันนี้หนึ่งสองครับสามครับสี่ห้านะครับ
ครับ
อันนี้หกครับ อันนี้นี่ครับนี่นี่ครับนี่ครับนี่ครับเจ็ดครับนี่นะครับอ่าแปดเก้าสิบสิบเอ็ดนะครับ
โอ้ปูจูปิจีเลยโอ้เจ็ด
ยังไม่หมดฮะนี่ทางนี้ครับ
ครับ
สิบเอ็ด นี่ครับใต้นี้ครับ
โอ้อยู่ในหันที่แตกปุ๊บโอ้โห
สิบสองสิบสามครับเห็นไหมฮะ เยอะครับ
โอ
แล้วเขาจะแตกฟอร์มไปเรื่อยๆลามขึ้นไปถึงข้างบน
้ ครับโอ้นู่นน่ะนู่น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 โอ้ย
ใช่ครับ ข้างบนก็ใช่ครับนี่รอยเขาแตกใช่ครับแต่ว่าเราต้องต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ใช่
โอ้ยเรา ต้องระวังผมไม่เข้าไปนะพี่เอกนะ
ใช่ใช่ครับนี่ครับ
โอ้โห
นี่ฮะนี่นะครับนี่
ออกติดติดกันเลยเหรอพี่เอก
อ่านี่ครับนี่ครับ
อือหือ
นี่ครับกำลังขึ้นครับ
โอ้ชัดเจนมาก
กำลังขึ้นชัดเจนนะครับแล้วก็ลามขึ้นไปถึงข้างบน
ชัดชัดชัด ข้างใน โอ้โหน่าจุ่มจุ่มนี่น่าจะ
เนี่ยครับ
สามสิบได้มั้งหนุนหนุนเยอะขึ้นไปอีกเยอะขึ้นไปอีก
ใช่ครับ ครับประมาณสามสิบครับนู่นข้างบนใช่ทั้งหมดเลยอ่าอันนี้คือ้ไข่ของเขานะครับเขาจะออกแบบนี้
โอ พี่เอกทำไมมันลามไปอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยออกออกไปจนยาวไปถึงนู่นเลยเหรอพี่
ใช่ครับตรงทางเดินรถก็มีครับเพราะว่าเขาจะออกตามระบบรากครับรากเขาไปถึงไหนเขาจะไปถึงนั้นเพราะว่าตอนนี้
ครับ
รากเขาเริ่มเดินไปตรงนู้นแล้วแสดงว่าตรงนู้นเชื้อเกาะติดรากได้ดีครับมันก็เลยออกตรงนู้นเชื้อเขาเริ่มกระจายออกไปแล้ว
ครับ อ๋อ ครับ
แรกๆเขาจะออกบริเวณรอบนี้ครับ
แล้วโรคแรกนี่คือใกล้ๆโคน
ใกล้ๆโคนครับแล้วก็จะขยายไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ผมต้องบอกพ่อแม่พี่น้องก่อนนะครับว่าเห็ดระโงกนะครับ ไม่ใช่ว่าจะออกตลอดนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับมันจะมีการพักตัวพักเชื้อของเขาอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ครับ
สมมุติว่าปีนี้ต้นนี้สองต้นนี้ออกเยอะนะครับปีหน้าก็อาจจะออกแต่ออกน้อยกว่านี้นะครับมันเป็นระยะฟักตัวของเขา
ครับ อ๋อ
อ่ามันเป็นธรรมดานะครับเพราะบางคนจะเข้าใจว่าฉันปลูกสิบต้นปีที่แล้วฉันได้ตั้งเยอะปีที่นี้ทำไมเหลือแค่นี้มันเป็นปกติครับแต่มันมีออกให้เราเก็บตลอดแน่นอนนะครับ
อ๋อคือเป็นข้อดีของเขา
ใช่ใช่ครับเขาจะพักหรือบางทีตรงนี้ไม่ออกจะขยับมาฝั่งนี้ในต้นเดียวกัน นะครับเพราะเขาเขาพักการการฟักเชื้อของเขานะครับเหมือนกันครับ
อืม ครับพี่เอกครับ อ๋อแล้วแล้วปัจจัยเรื่องน้ำเรื่องอะไรเนี่ย มัน
อ่าน้ำน้ำถามว่ามีผลไหมถ้าอย่างเนี้ยก็เห็นอยู่ว่าเราไม่มีระบบน้ำเรารอแค่ตามฤดูกาล
ครับพี่เอก
นะครับแต่ปีนี้หลายๆสวนประสบปัญหาเหมือนกันหมดคือในเรื่องของอุณหภูมิอากาศนะครับอุณหภูมิหรือเรื่องของฝนฝนมาช้านะครับอากาศร้อนเกินอย่างเงี้ยนะครับไม่ใช่มีปัญหาแค่เห็ดอย่างเดียวแม้กระทั่งพันธุ์ของยางนาที่ร่วงหล่นลงมาก็
ครับ ครับ
ก็ออกน้อยเพราะว่ามันจะฝ่อก่อนมันร่วงก่อนเพราะมันร้อนจัดนะครับ
อ๋อ ครับก็คือสภาพอากาศมีผล
ใช่ภาวะภาวะคือเรียกว่าภาวะไม่เหมาะสมฝนตกหนักก็จริงเห็ดเริ่มจะออกอุณหภูมิกำลังจะได้นะครับแต่แดดก็มาเผาแรงเกินไปความร้อนชื้นของใต้ดินมันไม่ได้มันก็ชะงัก
อืมมันก็ชะงัก
ใช่ครับมันต้องมันมันอยู่ที่ความเหมาะสมนะครับของอุณหภูมิเลยนะครับ
อ๋อครับพี่เอกของพี่ที่ออกไปเรื่อยๆไหมเราเราเดินไปนี่ยังจะเห็น
ใช่ครับ ยังยังเห็นครับมันจะมีออกไปเรื่อยๆครับผม
อ๋อโอ้ตามนี่มันถนนทางเข้าเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ครับตรงถนนทางเข้าครับ
อ๋อนี่ครับต้นยางแต่เจ็ดปีแล้วเนาะพี่เอกเนาะแต่ว่าต้นไม่โต
ใช่ใช่ครับ
ตามตามว่าพี่เอกไม่ได้บำรุงอะไรก็คือปล่อยให้มันเป็นไปตามกาล
ใช่เราปล่อยเป็นธรรมชาติเลยครับตอนนี้
ครับโอ้ต้นพวกพวกนี้เริ่มโตขึ้นมาแล้วฝั่งเนี้ย
ใช่ใช่ครับคือเราปล่อยให้เขาคือต้นที่เขาหากินเก่งนะครับเขาก็จะออกเยอะนะครับ
อืม มีไหมตามถนนมีไหมพี่เอก
เนี่ยครับนี่
อ๋ออ๋อนี่นี่
อัน อันอันนี้
เอ้าแล้วคนไม่เหยียบเหรอตรงนี้
อ๋ออันนี้เราเราเก็บเราเก็บไปแล้วนะครับนี่พวกนี้เราเก็บออกไปแล้วเห็นไหมเห็นรูเบ้านี่นะ
อ๋อนี่นี่เออมีมีมีรูปเบ้า
อ่ามีรูเบ้าแล้วก็นี่ครับนี่กำลังเริ่มแตกนะครับนี่ใช่หมดนี่ครับนี่ฮะ
นี่นี่ อ๋อนี่นี่
นี่เริ่มแตกแล้วนี่พุยุพีนี่ครับเคลียร์ดูใช่ครับนี่ครับ
นี่นี่ โอ้ผู้อยู่พี่งี้เลย นะถัดไปนะ
นี่ครับนี่ก็ใช่ฮะนี่
โอ้
อยู่ใต้ดินกำลังจะแตกนี่ก็ใช่ครับ
นี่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 ใช่หมดเลย
ครับแล้วก็มีจะมีฝั่งนี้ขึ้นมาฝั่งนี้ก็มีครับ
โอ
เนี่ยเขากำลังออกเรื่อยๆ
้ โอ้อยากมีโมเมนต์คือจังของพี่เอก <laughs> นี่นี่ใช่หมดเลยเนาะพี่เอกเนาะ
นะครับ ครับ ใช่ครับ
โอ้ออกเยอะเลยนะครับรอบนี้
ครับ ใช่ครับ
แต่มันยังไม่ขึ้นเราก็เลยมองไม่เห็นชัดเท่าไหร่นี่นี่ใช่หมดเลยนะครับ
ใช่ครับ
นี่นี่ใช่หมดเลยครับโอ้โห น่าจะมีอีกเนาะพี่เอกเนาะน่าจะออกทั่วๆไป
จะ จะมีอยู่ตรงทางเข้าจะเป็นไข่ใหญ่นะครับเป็นไข่ใหญ่กำลังเริ่มขึ้นเหมือนกันนะ
อ๋อ ไปดูได้ไหมพี่เอก
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมพามาชมครับผม
ครับโอ้เมื่อกี้เราก็เลยมานะครับเลยมา
ใช่ใช่เมื่อกี้ต้องขออภัยพี่น้องนะครับเมื่อกี้ลืมจริง
ครับ ลืม ก็คือนี่แค่ทางเข้าเนาะ
ๆใช่ใช่ครับเพราะว่ามันจะออกทั่วไปหมดเลยครับ
ครับ ผมขออนุญาตเอาเบอร์โทรพี่ขึ้นได้ไหมเผื่อว่าจะมีคนมาปรึกษา
อ๋อได้ครับได้ครับยินดีเลยครับสามารถโทรมาสอบถามได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ แปด ศูนย์ หก เก้า ศูนย์ ห้า หก หนึ่ง สามนะครับ
อ๋อ
ครับ
ครับผม ใครที่ฟังไม่ทันก็ผมจะขึ้นเบอร์โทรให้อีกทีหนึ่งแล้วก็
ครับ
ให้ หรือไม่ถ้าฟังไม่ทันจริงขอเบอร์มาเดี๋ยวผมจะขึ้นให้อีก
อ่าครับแล้วก็จะมีจะมีอ่าหลายๆหลายๆท่านนะครับลูกค้าลูกค้าอ่า เวลาที่จะโอนเงินนะครับแต่ว่ามันเป็นเป็นชื่อของบัญชีแฟนเนาะเขาก็จะคิดว่าผมเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า
ครับ
<laughs> ทำไมชื่อช่องเป็นเอกชัยแต่ว่าเวลาโอนเงินกลับกลายเป็นเป็นอีกคนนึงอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
นี่เก็บไปแล้ว
โอ้ตัวนี้เก็บแล้วนะนี่นี่
ครับอันนี้เก็บไปแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับนี่ไข่ก็ไม่เหลือ
เก็บไปแล้วครับ ไข่เขาไม่เหลือ
ไข่ก็ไม่เหลือ
ครับเก็บไปแล้ว
อ๋อพี่เก็บไปแกงให้กินเมื่อกี้
เก็บไปแกงให้คุณพี่ศักดิ์ศรีทานครับผม
<laughs> โอ
แล้วก็วันนี้จะมีปนเห็ดตะไคร้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะให้
้ คนเห็ดตะไคร้ไม่ทันแล้วกลับมาไม่ทันแล้วโดนเก็บไปแล้ว
พี่ศักดิ์ศรี ใช่ โดนเก็บไปแล้วครับ
ครับพี่เอกครับถ้าทำไมถึงเลือกปลูกที่ระยะนี้ครับสี่คูณสองใช่ไหมครับพี่
ครับ ใช่ครับสี่คูณสองทำไมถึงเลือกปลูกระยะนี้เราอยากให้มีมีความ แตกต่างแล้วก็เป็นข้อพิสูจน์อีกข้อหนึ่งนะครับหลายๆท่านที่ถามมาเพราะแปลงนู้นเราปลูกสองคูณสอง
ครับ
นะครับระยะนี้ดียังไงสี่คูณสองระยะนี้ดียังไง
ครับพี่
ซึ่งเราไม่ได้ทดลองทำด้วยตัวเองเราจะไม่มีคำตอบแต่ตอนนี้เรามีคำตอบแล้วว่าระยะไหนที่เหมาะสมระยะที่เหมาะสมตอนนี้ถ้าผมจะมีแปลงใหม่ผมจะปลูกที่อ่าสองเมตรห้าสิบคูณสองเมตรห้าสิบหรือสามคูณสามคือจบเลย
อ๋อ อ๋อ
คือจบเลยนะครับ ระยะสองคูณสองดีมากๆนะครับ ในช่วง หนึ่งถึงแปด เก้า ปี หลังจากนั้นมาจะมีปัญหาในเรื่องของแสง
ครับ
เน้นย้ำแล้วว่าถ้าเกิดใครจะปลูกระยะนี้ ก็หนึ่งหาเห็ดมาเพิ่ม เป็นพวกเห็ดที่ชอบแสงลำไร เช่นเห็ดตับเต่าเห็ดผึ้ง
ครับ
อ่า เห็ดกอหลวงอย่างเงี้ยนะครับ ที่เขาชอบ
อ๋อที่เขาชอบแบบแสงแบบไม่ค่อยมี
นะครับ ใช่ เราก็ไม่ต้องตัดต้นไม้ทิ้ง
ครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเน้นระโงกอย่างเดียว เราก็ต้องมีการตัดแต่งให้มีแสงลงถึงโคนต้น
ครับ
เพราะปัจจัยของเห็ดระโงกเลยต้องมีแสงแดดเพียงพออย่างน้อยต้อง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮครับพี่เอกครับถือว่าเป็น
ครับผม ส่วนระยะนี้ ก็ข้อดีคือ ออกแล้วเราไม่ต้องจัดการบริหารอะไรมาก แต่จะมีข้อเสียคือ ตัวเห็ดจะออกช้ากว่าสองคูณสอง
ครับ
ข้อสองคือเราต้องกำจัดวัชพืชบ่อยขึ้น แต่ข้อดีก็คือ
อ๋อ
เหมือนที่ผมบอกครับ สามารถเอารถไถเข้าได้
อืม
ไถพรวนได้
ไถพรวนได้
ครับ ไถพรวนได้กำจัดวัชพืชได้
การ ไถไถพรวนจริงๆไถได้ใช่ไหมพี่
ไถได้ครับ ไถได้ครับ สามารถไถได้นะครับ ก็ไม่ต้องกังวล ถ้าเกิดใครจะไถพรวนไถได้เลยนะครับแต่ให้ทำหลังจากที่หมดหน้าเห็ดใหม่ๆ
อ๋อ
หลังฝนตกใหม่ๆที่หมดเห็ดเรียบร้อยแล้วทำการไถเลย
ครับผม
เราอย่าไปไถใกล้ๆเห็ดที่ที่เห็ดจะออก
ครับ
เพราะตอนนั้นน่ะอ่าสปอร์เขาเริ่มเดินแล้วตามรากตามอะไรแล้วเราไปไถเขาออกอ่ะ มันจะทำให้เห็ดเราอ่ะไม่ออก
อ๋อ มันก็มีระยะเวลา
ใช่ครับ พอเขาแตกต้นที่ติดรากที่ติดเชื้ออยู่แล้ว เวลาที่เขาถูกไถไถไปปุ๊บรากเขาก็จะแตกมาใหม่ เขาก็จะติดสปอร์มาใหม่ด้วย
อื
นะครับ
ม
มันก็จะมีข้อดีคือทำให้ต้นไม้ได้ได้โตเร็วด้วย เพราะว่าถ้ารากเยอะแล้วมันแก่ต้นไม้ก็จะโตช้า มันจึงจำเป็นต้องให้มันแตกออกไปเรื่อยๆ
ครับพี่เอกครับ
นะครับ ถ้าเราไถใหม่ปุ๊บแรกมันก็จะแตกออกมาอ่าแตกออกมาเรื่อยๆ ต้นไม้ก็จะทำให้เจริญเติบโตได้ดีขึ้นนะครับ
โอ้โห นี่ก็ถือว่าเป็นเคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่ง
ใช่ครับ
ครับที่
สามารถทำได้
ใช่ พอเราฟังมาแล้วเราก็คิดตามพี่เอกเนาะ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราทำวิธีของพี่เอกได้หลายวิธี แล้วแต่ใครจะชอบเนาะพี่เอกเนาะ
ใช่ใช่ครับเอา
ใครชอบสองคูณสองแบบแปลงข้างในพี่เอกก็ทำได้
ใช่ ใช่ครับ เป็นเอาเป็นว่าอย่างนี้นะครับ การปลูกเห็ดนะครับ ผมสรุปเลยนะครับเราเราพยายามหาช่องทางที่มันชัดเจนหนึ่งมีหน้าสวนชัดเจนนะครับ
ครับ
มีตัวตนชัดเจนนะครับ
ครับ
มีผลผลิตชัดเจนนะครับ พวกนี้ไว้ใจได้นะครับ แล้วเราสามารถโทรปรึกษาได้เลย แต่ขั้นตอนวิธีการทำของแต่ละท่านแต่ละอาจารย์นะครับ
ครับ
ก็จะแตกต่างกันไปนะครับแต่ผลสุดท้ายก็คือคำตอบ
ครับพี่เอก
ก็คือได้เห็ดเหมือนกัน
อื
นะครับ
ม
ต่างความคิดต่างวิธีการทำ
ครับ
นะครับ ในในแบบฉบับของแต่แต่ละคน แต่ผลสุดท้ายก็คือให้ผลผลิตเหมือนกันนะครับ
ครับพี่เอก ผลลัพธ์เหมือนเหมือนกัน
ใช่ผลลัพธ์เหมือนกันนะครับ
อ๋อ
มันเป็นแนวการคิดของแต่ละคน
ครับ
นะครับ
ก็ก็แล้วแต่คนละศาสตร์เนาะ
ใช่ใช่
แต่สามารถเอามารวมกันเอามาทำให้มันเป็นศาสตร์เดียวกันได้
ใช่ครับ
ก็คือจุดประสงค์ผลลัพธ์ก็คือเห็ดนั่นเอง
เห็ดเดียวอันเดียวกันเลยอ่าพี่เคยสังเกตไหมครับว่าทำไมเวลาเรียน
อ๋อ
ทำไม อาจารย์บอกว่าให้เงินไปสิบบาทซื้อของสี่บาทต้องได้เงินทอนเท่าไหร่
สิบบาทซื้อของสี่บาทเอ้ยหกบาท
ครับผม หกบาท ถ้าเราตอบหกบาทมันจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องถูกไหมครับ
ครับ
อ่า แต่ถ้าเกิดว่าเราบอกว่าไม่ได้เงินทอนเลยผิดไหมครับ
ผิดไหมครับพี่ผิดไหม ลืมอย่างนี้เหรอ
ผิดครับ เพราะว่าถ้าเป็นคำตอบทั่วไปคือจะผิดนะครับเพราะว่ามันต้องสิบลบก็เหลือหกถูกไหมฮะ
ผิดใช่ไหม ครับ ใช่ครับ
แต่ทีนี้ปุ๊บเราได้ถามเขาไหมครับว่า เขาถืออะไรไปไปจ่ายแม่ค้า
อ๋อ
ถือเงินไปสี่บาทเหรียญบาทสี่เหรียญผมถามมีทอนไหมครับ
ไม่มีครับ
เด็กไม่ผิดนะครับ
อ๋อ
ถือเงินห้าบาททอนบาทหนึ่งผิดไหมครับ
อืมได้ครับ
แต่คำตอบทั่วไปที่เราใช้อย่างเป็นทางการ พวกนี้จะมองว่าผิดถูกไหมครับ
โอ้ใช่ใช่ครับพี่
อ่ามันเป็นการคิดนอกกรอบนะครับ ก็ลองไปไปคิดดูว่าเราจะทำแบบไหนศึกษาแบบไหน เพราะคำตอบเนี่ยมันมีหลายคำตอบหลายทาง
ครับพี่
แต่ผลลัพธ์คืออันเดียวกัน
ครับ อันเดียวกัน
ถูกไหมฮะ อ่า
โอ้สุดยอดมากครับ
เป็นแบบนี้ครับผม
วันนี้เต็มๆเลยครับพี่ก็
ครับ
ขอบพระคุณสำหรับความรู้มากๆนะครับเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องมาอีกแน่นอน
ได้ครับพี่ ได้ครับพี่ยินดี
เพื่อมาเก็บเกี่ยวความรู้ให้กับอ่า เอฟ ซี ได้หลายท่านที่อยากรู้ในเรื่องเห็ดนะครับพี่
ครับผม ครับผม
อ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆ เดี๋ยวคลิปหน้าเราเจอกันครับพี่เอกครับ
ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ
ครับสวัสดีครับผม